สวัสดีค่ะ กระเป๋ามูจิใบนี้ใกล้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็คืออยู่ในช่วงขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ก็คือการปักดอกไม้ก็คือดอกไฮเดรนเยียนะคะ ตัวบริเวณที่เราจะปักเป็นตัวไฮเดรนเยียเนี่ยเราใช้ไหมพรมนะคะ ไหมพรมที่ใช้เป็นไหมนมนะคะ เพราะว่าต้องการให้มันฟูๆค่ะ แล้วก็ผสมกับการใช้เลื่อมแล้วก็ลูกปัดลงไปด้วยนะคะ ที่เราใช้เออไหมพรมนะคะ เพราะว่าเราต้องการให้มันนูนขึ้นมาเยอะๆเลยค่ะ เพราะว่าด้านฝั่งที่แล้วเนี่ยเราก็ใช้ไหมพรมเหมือนกันเนาะ แต่ว่าด้วยความที่สีมันสดอะค่ะ เราก็เลยใช้ไหมพรมที่เป็นไหมพรมเส้นเล็กธรรมดาได้ แต่อันเนี้ยฝั่งไฮเดรนเยียเนี่ยเป็นสีที่ค่อนข้างอ่อนก็คือสีโทนเย็นนะคะ อีกฝั่งหนึ่งเป็นสีโทนร้อนเนาะ เพราะฉะนั้นคือถ้าสมมติว่าเราใช้ไหมเส้นเล็กเนี่ยมันก็จะดู drop ลงไปค่ะ เราก็เลยเลือกใช้ไหมพรมนะคะ ที่เป็นไหมนมเพราะว่ามันจะฟู แล้วก็ปักแบบคล้ายๆ ปักลูกโซ่ค่ะ แต่ว่าเราจะปักเป็นแบบกลีบดอกธรรมดาเนาะ แล้วก็ใช้ผสมตัวที่เป็นเออลูกปัดกับเลื่อมลงไปด้วย เพราะว่าต้องการให้มันเด่นค่ะ สีที่มันเป็นโทนเย็นหรือสีอ่อนเนี่ย เวลาที่เราจะต้องทำให้มันแบบเด่นแข่งกันกับอีกฝั่งหนึ่งอะเนอะเราก็จำเป็นต้องใช้เทคนิคที่มันมากขึ้นหรือเพิ่มขึ้นไปค่ะ แล้วก็จะมีบางส่วนเห็นไหมคะที่เป็นดอกไม้ อันนี้เป็นผ้านะคะ แปะลงไปแล้วเดี๋ยวเราก็จะมีปักเพิ่มลงไปด้วยนะคะ แบบเดียวกับอีกฝั่งหนึ่งเลยค่ะ แต่ฝั่งนั้นเป็นดอกกุหลาบเนอะอันนี้เป็นดอกกุหลาบเหมือนกันแต่สีอ่อนกว่าเห็นไหมคะนี่สามจุดตรงนี้แล้วก็